พระธรรมผู้วินิจฉัย บทที่สาม ต่อไปนี้คือชนชาติต่างๆซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้ทิ้งไว้ เพื่อทดสอบชนชาติอิสราเอลซึ่งไม่เคยร่วมรบในคานาอัน พระองค์ทรงทำเช่นนี้เพื่อที่จะสอนลูกหลานอิสราเอลซึ่งไม่เคยผ่านการรบ ให้เรียนรู้การทำสงคราม ได้แก่ ประมุขทั้งห้าของชาวฟิลิสเตีย ชาวคานาอันทั้งปวง ชาวไซดอน และชาวฮีไว ซึ่งอาศัยอยู่แถบภูเขาเลบานอน จากภูเขาบาอันเฮอร์โมน ถึงเลโบฮามัต ชนชาติเหล่านี้เป็นเครื่องทดสอบชนอิสราเอลเพื่อดูว่า พวกเขาจะเชื่อฟังพระบัญชาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งประทานแก่บรรพบุรุษของพวกเขาผ่านทางโมเสสหรือไม่ ชาวอิสราเอลจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางชาวคานาอัน ชาวฮิตไท ชาวฮีไว ชาวเปริซี ชาวอาโมไรและชาวเยบุส ชาวอิสราเอลรับหญิงสาวของพวกเขามาเป็นภรรยา หญิงอิสราเอลก็แต่งงานกับหนุ่มชาติต่างๆเหล่านั้น และเหล่าประชากรได้ไปปรนนิบัติพระของพวกเขา ชนอิสราเอลทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาหลงลืมพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา และได้ปรนนิบัติพระบาอัล และเจ้าแม่อาเชรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระพิโรธอิสราเอลอย่างมาก ถึงกับทรงขายพวกเขาไว้ในมือของกษัตริย์คูชันริชาทาอิมแห่งอารัมนาหะราอิม อิสราเอลตกอยู่ใต้อำนาจของเขาเป็นเวลาแปดปี แต่เมื่อพวกเขาร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ก็ทรงตั้งโอทนีเอลบุตรเคนัสน้องชายของคาเล็บ ให้ช่วยกู้พวกเขา พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงอยู่เหนือโอทนีเอล เขาจึงเป็นผู้วินิจฉัยของอิสราเอลและออกรบ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงมอบกษัตริย์กูชันริชาทาอิมแห่งอารัมไว้ในมือของโอทนีเอลซึ่งรบชนะเขา ดังนั้นดินแดนนี้จึงมีความสงบสุขอยู่สี่สิบปี จนกระทั่งโอทนีเอลบุตรเคนัสสิ้นชีวิต แล้วประชากรอิสราเอลก็หวนกลับไปทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าอีก องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงทรงให้กษัตริย์เอกโลนแห่งโมอับมีอำนาจเหนืออิสราเอล เมื่อกษัตริย์เอกโลนได้ชาวอัมโมนและชาวอามาเลกมาสมทบ ก็ยกมาโจมตีอิสราเอลและยึดครองเมืองแห่งต้นอินทผลัมได้ ชาวอิสราเอลต้องขึ้นกับกษัตริย์เอกโลนแห่งโมอับเป็นเวลาสิบแปดปี อิสราเอลร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และพระองค์ประทานผู้กอบกู้คือเอฮูด ซึ่งเป็นคนถนัดซ้าย เอฮูดเป็นบุตรเกราชาวเบนยามิน ชนอิสราเอล ให้เขานำส่วยไปมอบแก่กษัตริย์เอกโลนแห่งโมอับ เอฮูดได้เตรียมดาบสองคมยาวหนึ่งศอก เล่มหนึ่งเหน็บไว้ที่ต้นขาขวาใต้เสื้อผ้า เขานำส่วยไปมอบให้กษัตริย์เอกโลนแห่งโมอับ ซึ่งเป็นคนที่อ้วนมาก หลังจากเอฮูดมอบส่วยเสร็จแล้ว เขาก็ให้ผู้คนที่แบกหามส่วยมานั้นกลับไป เมื่อมาถึงที่ตั้งรูปเคารพต่างๆใกล้กิลกาล เอฮูด ก็กลับมาหาเอกโลนและทูลว่า ข้าแต่กษัตริย์ข้าพระบาทมีความลับจะกราบทูล เอกโลนกล่าวว่า จงเงียบ คนของเอกโลนก็ออกไปหมด เอฮูดเดินเข้าไปหากษัตริย์เอกโลนซึ่งประทับอยู่เพียงลำพังในห้องชั้นบนของพระราชวังฤดูร้อน แล้วทูลว่า ข้าพระบาทมีพระดำรัสจากพระเจ้าสำหรับฝ่าพระบาท เอกโลนจึงลุกขึ้น เอฮูดยื่นมือซ้ายชักดาบจากต้นขาขวาออกมาและแทงหน้าท้องของกษัตริย์เอกโลน ดาบจมมิดด้ามทะลุหลัง เอฮูด ไม่ได้ชักดาบกลับ ไขมันอาบดาบ แล้วเอฮูดออกไปทางเฉลียง เขาปิดประตูห้องชั้นบนและลั่นกุญแจไว้ หลังจากเขาไปแล้ว เหล่าบริวารมาเห็นประตูห้องชั้นบนลั่นกุญแจไว้ พวกเขาจึงกล่าวว่า พระราชาคงจะปลดทุกข์อยู่ที่ห้องชั้นใน พวกเขาคอยอยู่นานจนรู้สึกวุ่นวายใจ แต่กษัตริย์เอกโลน ก็ไม่ได้เปิดประตูออกมา พวกเขาจึงหากุญแจมาเปิดก็พบเจ้านายของตนนอนสิ้นชีวิตอยู่ที่พื้น ขณะที่พวกเขารออยู่นั้นเอฮูดได้หลบหนีผ่านที่ตั้งรูปเคารพมาถึงเสอีรา เมื่อมาถึงที่นั่นเอฮูดก็เป่าแตรเขาสัตว์ในแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม ชนอิสราเอลก็ลงมาจากภูเขาต่างๆโดยมีเอฮูดนำหน้า เขาบัญชาว่า จงตามข้าพเจ้ามา เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงมอบชาวโมอับศัตรูของท่านไว้ในมือของท่านแล้ว พวกเขาจึงตามเอฮูดลงไปยึดท่าข้ามแม่น้ำจอร์แดน ซึ่งนำไปสู่โมอับ สกัดไม่ให้ผู้ใดข้ามไปมา ครั้งนั้น พวกเขาสังหารชาวโมอับนับหมื่นคน ซึ่งล้วนแต่แข็งแรงและมีกำลัง ไม่ปล่อยให้เล็ดลอดไปแม้สักคนเดียว โมอับ จึงขึ้นกับอิสราเอลนับตั้งแต่นั้นมา แล้วแผ่นดินก็สงบสุขเป็นเวลาแปดสิบปี ถัดจากเอฮูดคือชัมกาบุตรอานาถ เขาใช้ประตักวัวอันเดียวฆ่าชาวฟิลิสเตียหกร้อยคน เขาก็เป็นผู้กอบกู้อิสราเอลเช่นเดียวกัน